สุสานแห่งฮาริคาร์นัสเซิสหรือสุสานแห่งโมโซลูส เป็นสุสานขนาดใหญ่ของกษัตริย์โมโซลูสแห่งลิเชีย ในเอเชียไมเนอร์ จัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ สุสานแห่งฮาริคาร์นัสเซิสตั้งอยู่ที่ฮาริคาร์นัสเซิสประเทศตุรกีในปัจจุบัน สร้างขึ้นโดยราชินีอาร์เตมิเซีย หลังการสวรรคตของพระสวามี สร้างขึ้นระหว่าง 353 ถึง 350 ปีก่อนคริสตศักราช สร้างขึ้นมาจากหินอ่อนในระหว่างปีคริสตศักราช 156 ถึง 190 ในรูปแบบสถาปัตยกรรมกรีกโบราณ มีบันทึกไว้ว่ามีขนาดสูงถึง 140 ฟุต ฐานโดยรอบยาวถึง 460 ฟุต บนยอดสุดเป็นพื้นเหลี่ยมเล็กกว่าฐานล่าง ได้ปั้นเป็นรูปราชรถและม้าหนึ่งชุดกำลังวิ่ง และมีกษัตริย์และพระมเหสีประทับยืนอยู่บนราชรถม้า ประกอบด้วยลวดลายสวยงามมาก สุสานแห่งฮาริคาร์นัสเซิสพังทลายลงด้วยเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ 12 ถึง 13 ปัจจุบันจึงเหลือแต่เพียงซากชิ้นส่วน และชิ้นส่วนบางอย่างถูกเก็บรักษาไว้ที่บริติชมิวเซียมในประเทศอังกฤษ